สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะให้มาดูนะคะว่าการแก้คิ้วที่ แบบคิ้วหางคิ้วตกมาก นะคะ หางคิ้วตกมากทำให้ดูหน้าเศร้าเห็นไหมคะ เห็นชัดเจนมากๆ อันนี้คือการ ปรับโครงนะคะ ปรับโครงคิ้วใหม่นะคะ เราจะยึดหัวคิ้วเดิมนะคะ แต่หางคิ้วเราต้องยกขึ้นสูงพอสมควรนะคะ ส่วนหางคิ้วที่ตกเราก็ใช้วิธีนะคะ คือกันออกหรือถอนนะคะ แล้วเราก็สร้างหางคิ้วขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนทำแบบนี้ แล้วหน้าลูกค้าเปลี่ยนขึ้นมาทันที เห็นไหมคะ เห็นชัดเจนไหมคะ ว่าหน้าลูกค้าเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ จากคิ้วตกๆเมื่อกี้ คือหน้าเปลี่ยนไปเลยนะคะ ด้วยสีอัลฟาด้วยนะคะ อาจารย์จะใช้นะคะ วิธีการสักแก้คิ้วพัง หรือการนะคะ ขึ้นโครงคิ้วใหม่ด้วยสีอัลฟาเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์ใช้สีมา จะต้องบอกว่าทั้งโลกก็ว่าได้นะ ยี่ห้ออะไรต่างๆที่อยู่ต่างประเทศ อาจารย์เอามาลองหมดแล้ว สั่งนำเข้ามาลองทุกทุกอย่างทุกตัวแล้วนะคะ ซึ่งก็มีหลายแบรนด์ที่ดีนะคะ ส่วนถ้าเป็นสีบางบางตัวเลยเนี่ย คือบอกเลยว่าสักแล้วเพี้ยนสีนะคะ สักสีน้ำตาลลอกออกมาไม่ติด สักคนหน้ามันไม่ติด สักคนเป็นเลือดริ่มเลือดเบาหวานไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็มีปัญหาคือสักแล้วสีเพี้ยนนี่แหละ อันนี้คือสีเคมีนะคะ ซึ่งไม่ได้มาตรฐาน อาจารย์จึงได้เจอสียี่ห้อนี้คืออัลฟานะคะ เป็นสีที่แบบว่าใช้แล้ว ประทับใจมาก ใช้แล้วไม่ต้องมากังวลเรื่องสีจะเพี้ยนนะคะ มันจะดำมันจะด่างอะไรไม่ต้องคิดเลยนะคะ อันนี้เป็นนาโนแท้นะคะ มีใบรับรองจากอเมริกาและเยอรมันนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าไม่ลองอย่าเชื่อนะคะ อาจารย์อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปีนะ ในการใช้สีมาในแทบจะทุกแบรนด์ในโลกใบนี้แล้วก็ว่าได้ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ อาจารย์นะคะ บอกเลยว่าอัลฟาเป็นที่หนึ่งค่ะนะ เป็นผู้นำของเรื่องสีเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ปรึกษาได้ โทรมาสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าเป็น Facebook เป็นเพจนะคะ ของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะปรึกษาในการให้คำปรึกษาในการใช้ส่วนผสมเป็นอย่างไร คนเป็นริ่มเลือดเบาหวาน สเตียรอยด์หรือมีปัญหาด้านผิวพรรณนะคะ ใช้สัดส่วนแบบไหน บางคนมีปัญหา ในเรื่องของโรคประจำตัว โรคของผิว อาจารย์จะบอกวิธีการผสม ผสมสีแบบไหนยังไงเพื่อให้ติดง่ายในคนที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวหรือผิวนะคะ อาจจะผสมสีนะคะ หรือจะสักคิ้วแบบฝังฝุ่นเบาๆ แบบวัยรุ่นวัยรุ่น ออกสไตล์แบบว่าสักออกมาแล้วดูเหมือนไม่สัก แล้วละมุนละมุน อ่ะ แนะนำสีได้นะคะ หรือจะสักคนที่มีปัญหา หน้าสักติดยากมาก หน้ามันมาก มีปัญหาโรคต่างๆ คนจะสักสีอะไรยังไง อาจารย์ให้คำปรึกษาได้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาค่ะ มาเป็นช่างมืออาชีพแบบไม่ต้องมโนไม่ต้องเดานะคะ เดินไปในทิศทางที่มันถูกต้อง ไม่ต้องไปควานหาสีให้เสียเวลาแล้วค่ะ มาคุยกับอาจารย์ได้นะคะ คุณลองเปิดใจใช้อัลฟาแล้วคุณจะรู้สึกว่าโหรู้อย่างเงี้ยใช้ตั้งนานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ